โอ้
กูจะเอาขึ้นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ของพระของพระ
เฮ้ย
ของพระครับพระ
เอาแล้วล่ะเราต้องไขคดีมีพระอยู่ใต้นี้ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไหลครับผมชุมชนนะครับบริเวณนี้นะฮะอยู่มานานหลายร้อยปีมากๆนะครับมีเด็กๆน้องๆเพิ่งเลิกเรียนนะฮะใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องนนท์วันไหลนะ เดี๋ยวเรามาลองหย่อนแม่เหล็กดูอาจจะเจอสมบัติของชาวบ้านในสมัยก่อนสมัยสงครามโลกเจอปืนคา98อ่ะปืน เห็นมีข่าวแว่วๆคนทั่วไปใช้เรือกันในการสัญจรมีคนเคยโดนเรือชนตายโดนเรือชนตายเว้ยโดนเรือชนตายเว้ยไปเรามาทิ้งแม่เหล็กดีกว่าใครเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องนนท์วันไหลนะครับมา
พี่มีขยะเยอะมากเลยนะ ตกใจ
เคยมีคนทำโทรศัพท์ตกไหมรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะมีแต่เงินมั้งคะ
ไม่รู้ใช่ไหม
โอ้ย
ผมเป็นน่าตื่นเต้นตรงไหน ครับ โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ขยะว่ะหยิบถุงขยะให้พี่หยิบโอเค โอ้ยใช้งานน้อง
เฮ้อ
<laughs> ติด เฮ้ย
น่าเชื่อว่าจะเจอ
ปืนสมบัตินะเว้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว เป็นไงนะโห
โห
โห โหอยู่ข้างบนกันเต็มเลยโห
อันนี้แบบเปรียบเสมือนสมบัติอ่ะพี่ขายอะเปล่า10 ล้าน10 ล้าน
10 ล้าน
นะว่าอันเนี้ย
กูฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
ไปต่อ
FC เต็มเลยครับ
โอ้ยวันนี้เราจ้างพ็อปจ้างคนดูมาเยอะฮะวันนี้
เอ็กต้า
ให้เหมือนมันได้อีกแล้วว่ะมึงเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ ขยะทั้งนั้น กูจะเอาขึ้นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูมาทิ้งไหนดีวะเนี่ย โอ้ เยอะเกินเอามาเอาขึ้นก่อน โอ้ เยอะอะไรมันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทิ้งนะน้องบอกไม่น่าเชื่อว่าจะเจอ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเอาแบบอวนเลยอวนหาปลาในทะเลอ่ะกวาดไม่ให้หมดเลยไป ขยะเยอะจริงรู้ได้อีกแล้วใครแม่งซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วทิ้งเลยวะไปต่อไปต่อ ไป โอ้นี่มันแบบว่าดงเหล็กทั้งนั้นเลยข้างล่างอ่ะ ถ่านเถินเต็มไปหมดเลยดู ตะปูเยอะอันนี้เยอะจริงครับทุกคนทั้งถ่านทั้งตะปูทิ้งทิ้งทิ้ง โคตรเยอะหนาแน่นเต็มกำลังสุดๆอันนี้
เหล็กเหรอ
เด็กเนี่ยเด็กไม่ใช่เหล็กอะเด็กเต็มไปหมดเลยอย่าลืมกดติดตามช่องพี่นะรู้เปล่า
ติดตามอยู่ครับพี่ พี่ผมติดตามอยู่ครับ
ขอบคุณครับ ไปใต้สะพานเพราะว่าใต้สะพานน่าจะมีแบบก่อสร้างสะพานอะไรอย่างงี้ ตรงนี้เนี่ยโคตรเยอะเลยทุกคนแม่งเยอะจริงดูดิ โอ้ยมีตังค์ด้วยตังค์น่าจะเก่ามากๆเลยเหรียญนี้นะครับที่สำคัญเลยอ่ะพี่ให้ของขวัญจากนนท์วันไหล <laughs> ให้เอาป่ะ อ่ะพี่แจกขยะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแล้วไปทิ้งกันทุกคนเยอะจริง หลายๆอย่าง
มึง ท่าเรือจะถล่มปะเนี่ย เยอะมาก
ระวังสะพานถล่มนะ
สะพานไม่ถล่มหรอกแต่อันเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ถล่มอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นเหรียญสมัยก่อนก็ได้นะอาจจะเป็นเหรียญเมื่อแบบสงครามโลกครั้งที่2อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะนี่อะไรวะเนี่ย
ได้ราคาอยู่นะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
เหล็กเก่าๆ
มาทิ้งดีกว่ามีแต่ขยะน็อตนะครับตรงครั้งนี้เยอะจัดถือว่ามาเก็บเหล็กแล้วกันนะเดี๋ยวตรงนี้เราจะหย่อนอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่เหล็กเยอะจัดว่ะอะไรวะเนี่ย
ด้วยได้เงินด้วย
เฮ้ยการล่มการล่มนะการล่มนะเหล็กเส้น มีตังค์ด้วยว่ะมีตังค์ด้วยพี่ให้เอาป่ะของขวัญจากนนท์วันไหล <laughs> กิ่งไม้ โอ้ปลาป๋อง ของขวัญจากนนท์วันไหลเอาป่ะ <laughs> ใครยังไม่มีช้อนบ้างเอาป่ะ <laughs> มีเจอตังค์บาทหนึ่งเอาป่ะเนี่ยเอาป่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยเห็นแล้วจะอ้วกเลยอ่ะแบบโคตรเยอะเลย กูจะเป็นโควิดไหมเนี่ยถ้าผมหายไปไม่ต้องสงสัยนะครับกักตัว หย่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีโจรสลัดมาเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กดูดปืนมันมาแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนน้องๆทุกคนนะยิงกลับคืนไปนะ ไปติดไปคันเรือ เฮ้ยเจออะไรไม่รู้นี่ มีดไม่ใช่มีดเหล็กธรรมดาเหล็กธรรมดาเฮ้ยเห็นไหม
ไม่มึงอ่ะ
เห็นไหมแล้วมีแบบผ้าแดงด้วยดู เป็นเศษผ้าโพกหัวของโจรสมัยก่อนดูดิมีคัตเตอร์ดู
นนท์มันกลับมาแล้ว
เฮ้ย มีดจริงๆนะเนี่ยมีดเมื่อหลายปีที่แล้วนะดูดิ คือขยะรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างจากคลองที่อื่นเพราะว่ามันแบบขรุขระขรุขระตลอดเวลานะครับตึงมากเลยดิ เนี่ย ได้อีกแล้วทุกคนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนนท์
อะไรวะ
ระเบิด
เฮ้ยระเบิดว่ะปลอกกระสุนลูกซอง
ผ่าน
ปลอกกระสุนลูกซอง มีตังค์ด้วยนี่เหมือนแบบอารมณ์ถ่านบุหรี่ไฟฟ้าเลยอ่ะเหมือนถ่านหรือถ่านชาร์จ
ระวังระเบิด
ตุ่ม
ตายข้ามเรือเลยเว้ย
<laughs> หย่อนไปยังไงก็เจอที่เนี่ยเยอะจริงอะไรจริงนะไปกันต่อ เก็บเรื่อยๆดีกว่าแม่งเยอะจริงทุกคนเยอะจัด เรือดำน้ำแน่นอนเรือดำน้ำแน่นอนอันนี้ อาจจะเจอดาบคาตานะก็ได้สมัยก่อนอะไรเงี้ย ตัวนี้มันดูดอะไรไม่รู้เว้ยข้างล่างน่าจะเป็นแบบเหล็กนางเงือกวะ นางเงือกเจ้ากูมาอยู่ด้วยหลายคลิปแล้วเนี่ยพูดถึงนางเงือกเนี่ยมาแล้วเฮ้ยดูดจริงไหมเยอะจริงเยอะจริงอันนี้ใหญ่จริง
ของนี้ก็ตายพอดี
โอ้ กอด กอด โอ้ย กระบองของเสาหง โคตรใหญ่เลย ใหญ่จริงอ่ะพี่ให้ของขวัญจากนนท์วันไหลของขวัญจากนนท์วันไหลเอาให้ โอ้โห กระบองงอหงอันนี้รู้แล้วคืออะไรตีศูนย์ของอควาแมน
เอาคงแมนตายได้อยู่ในน้ำ
เฮ้ยกูสื่อสารอควาแมนได้นะเว้ย อ่ะผมขายต่อราคากันเองเลยอ่ะ 80,000 เอาป่ะ 80,000 เอาป่ะ ดูมันเก่านะมันหายากนะอ่ะอะไรจะเอาอ่ะพี่ให้อ่ะ
เฮ้ยนอน
วันนี้ได้ของพีกว่ะจะเป็นราวจับนะครับ น่าจะเป็นราวจับอันเก่าของที่นี่นะเอาไปขายว่ารวยแน่นอนอันนี้หลายโลนะครับ ฝา
ตัง
เจอตังค์อีกแล้วเพราะที่เนี่ยชาวบ้านเขาจะลอยกระทงกันนะ โอ้เยอะเหรียญก็เยอะอะไรก็เยอะเยอะไปหมดทุกคนตอนนี้ยังมีเงินอีกเยอะเลยถ้าเก็บที่ได้หลายบาทนะกูลืมเก็บเลยเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเตรียมโหลสำหรับใส่เงินมานะครับเพราะว่าจะแยกเงินแล้วก็ทำความสะอาดเงินนะ ได้แต่ฝาเบียร์ฝาอะไรอย่างงี้ป่ะต่อ ส่วนมากน่าจะเป็นพวกกระป๋องน้ำกระป๋องอาหารแห้งอะไรอย่างงี้ฮะ
ไกลๆดิพี่
อ่ะ พี่ให้เอาป่ะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยมีช้อนด้วยอ่ะ
ใครยังไม่มีช้อนกินข้าวอ่ะพี่ให้เอาป่ะเอาป่ะของขวัญจากนนท์วันไหลเอาป่ะอยู่ที่ปลาหมึกพันปีขายกันเองเลย500 500 500ปลาหมึกแห้งเอาไปกินป่ะ ด้ามไม้ผสมเหล็กมีเหล็กอยู่ข้างในด้ามมีดด้ามมีด ใครอยากพูดอะไรกับกล้องพูดเลยตอนนี้ใครทำช่องใครขายของออนไลน์ใครอยาก
หนู
ให้เพื่อนเห็น
ลืมไปกดไอจีอาทิตยาล่องคอมมาดีด้วย
ถ้าใครเล่น TikTok ต้องเต้นโชว์ล่ะอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยอยากได้เข็มขัดลูกเสือว่ะครั้งที่แล้วได้เข็มขัดเนตรนารีนะระวังน้ำกระเด็นนะเด็กๆไป มีอะไรตรงเนี้ย
เจอพี่บีเหรอ บ๊ายบาย
อ๋อตีโค้ง
ว่าไป
ได้เงินไหม
แล้วฝา บริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาเคยล้อคลองนะครับแล้วก็เทปูนทำคลองนะเขาน่าจะโกยขยะขึ้นมาหมดแล้วนะครับแต่ก็ลองดูนะเผื่อจะมีอะไรแบบแปลกๆก็ได้นะทุกคน
เรือ
เรือมาอีกแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตอนนี้
เฮ้ยได้นะ
เชียร์
ฝาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไงกูว่าแล้วขึ้นมาจนได้
ฝาปินโต
ฝาปินโต
พี่ให้อ่ะ
ฮะ
บ้านใครยังไม่มีฝาปินโต
นี่ก็เดาอย่างเดียวเลย
พี่ล้อเล่น
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยนาฬิกา
นาฬิกาด้วยโรเล็กโรเล็กเป็นไงทุกคนขายกันเองนะเศษโรเล็กมา200 ปีที่แล้วนะ100,000เอาป่ะ100,000เอาป่ะ100,000ใครเอา CF มา
จากช่องเขาเปล่าพี่รู้จักช่องเขาเปล่านนมันลาดนนมันลาด
นมมันลาด ไม่เป็นไร
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลย
เขาจะเจอระเบิดใต้คลอง
ผ้าสี
ของพระของพระครับพระ
อุ้ย เอาแล้วล่ะ เราต้องไขคดีมีพระอยู่ใต้นี้พระสมัยกรุงศรีกรุงเทพมหานครรัตนโกสินทร์อโยธยา เห็นเปล่า
เลี่ยม
เกงในพระเปล่า
บ้าน
ถุงเท้า
ไม่เกี่ยวครับผม บาป
ผมไม่เกี่ยวครับ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่เป็นไรเราตกนรกด้วยกันแล้วกันนะ
ไม่
เจอในนรกอ่ะบอกแล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับพี่ในนรกพี่นนท์เขาอาจจะแบบโยนเหล็กอยู่ใต้นรก
หนูอาจจะเจอแป๊บเดียวนะ เขาโยนเหล็กอยู่
หากระดูก
ใต้กระทะทองแดง
หากระดูก
โยนแม่เหล็กในนรกก่อน
โยนอยู่ในลาวาไง
เขาอาจจะโยนได้หลายอย่างหลาย
ได้กระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ได้กระดูกคนโอ้โห
ถ้าพี่ตกนรกอย่าลืมสร้างประตู portal ไปช่วยพี่นะ
ครับพี่
โอ้
อายุ
ตะปูโคตรเละเลยอ่ะพี่ให้ของรางวัลจากช่องนนท์วันไหลครับผมเอาไปอ่ะเป็นที่ระลึกนะยืนดูพี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยไม่กลับบ้านกันเนี่ยอ่ะเอาไ
เพลินดีพี่
ผมเพิ่งกลับบ้านมาใหม่
ปตะปูหนึ่งอันให้เป็นรางวัล
ใครเอา
<laughs> คนนี้เอาล้อรถของเล่นไปนี่เอาไป สนุกตรงไหนเนี่ยมายืนดูพี่ตกขยะเนี่ย
มันเพลินดีพี่
มันเพลินครับ
เรือมาอีกแล้วครับน้องๆ
เพลินเหรออ๋อ
ชอบเล่นเครื่องอ่ะ
ไปพอแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้สิ่งที่พีคที่สุดน่าจะเป็นเหล็กกระบองนะครับเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับมันอยู่มานานหลายปีแล้วในชุมชนแห่งนี้นะครับผมแต่จริงๆน้ำโดยรวมก็สะอาดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนนท์วันไหลที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากครับผมนี่น้องๆขอบคุณมากเลยที่ดูอันนี้ดูแบบไลฟ์สดดูแบบ real time เลยได้เห็นแบบเหงื่อพี่นนท์นะแล้วก็พี่เป็นโควิดพี่เป็นโควิดอยู่ด้วยก็ติดโควิดไปกันนะทุกคน
โอ้โห
ไปทุกคนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ครับ